เข้าพรรษาสามเดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่ก็หนีให้พ้น ชนะตัวเองก็สุดเลิศประเสริฐคนเอ่ย ก็ชนะตัวเอง จะสุดเลิศประเสริฐคน จะหายจนสุขภาพดี สุขีเอ่ย สวัสดีเพื่อนๆหน่อยสิคนนี้ ยี่ทำเป็นเลเลอนี่นี่นี่ <laughs> นี่แหละเจ้าของไผ่นี้ อาสัมภาษณ์หน่อยสิ มันชื่อไผ่อะไรนะ
ไผ่หวาน
บ้าไผ่หวาน เขาบอกว่าปลูกมาแล้วสามปี เนี่ย ของเราปลูก ไผ่กิมซุงสองปีเองมันจะออกแล้วห้าตะกี้แต่เรายังไม่ทำคลิปหรอก เรามาทำคลิปไอ้ตัวนี้ก่อน คือสวนนี่เราก็ติดกันเลยเพื่อนซีกันคนนี้นี่นี่นี่ นี่เขาสูบยามันเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนาะนี่นี่ ถ้าสูบยาแล้วมันก็ไม่ค่อยเหมาะนะ เนี่ย ไผ่หวานเขาว่า ปลูกสามปีแล้ว บ้าสามปีนี่ถ้าพูดไปแบบตรงไปตรงมาก็ถือว่าโตช้า เพราะเราก็เป็นนักปลูกเหมือนกันสามปีนี่ใช้งานได้เลยแต่ไอ้ตัวนี้ไม่ยังใช้งานไม่ได้ สักลำหนึ่งก็ถือว่าโตช้านะ ไผ่ไผ่หวานมาจาก โคราชเขาว่า ติดสวนกับเราของเราก็กำลังปลูกไผ่ ไผ่กิมซุงไผ่ด้ามขวนไผ่เลี้ยง ไผ่ งาช้าง แล้วก็ไผ่อะไรมาจากภูกระดึง สิบอย่างสิบสองอย่างปลูกแค่นี้ นิดเดียวเอาไว้ใช้งานนะฮะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นี่คือไผ่หวาน ของช่างสุด สวนก็ติดกันก็เลย สัมภาษณ์เจ้าของเขาหน่อย เออ แต่ว่านี่ก็สวยนะไอตัวเนี้ยกำลังแทงมาเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ ลำขนาดนี้นี่ใช้งานได้ นี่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  ดูลักษณะว่ามันตรงเท่าแขนน่ะ เท่าข้อมือ ทำบันไดได้ นี่นี่นี่ดูใกล้ๆไอตัวนี้กำลังแทงมาใหม่ น่าจะเป็นน้องไอตัวน้องสุดก็น่าจะอยู่ตรงนี้นี่นี่ นี่นะไผ่เขาเรียกเขาบอกว่าไผ่หวาน ก็เดี๋ยวให้มัน มันมีดกกว่านี้ก่อนแล้วจะมาขอเขาสัก หนึ่งเง่าเอาไปปลูก เอาไว้ทำพันธุ์เอาไว้ใช้งานกันแล้วกันอ่ะขอบคุณสำหรับ ช่างสุดเพื่อนซีกัน ไอ้ตรงนี้อะไรเนี่ยตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันเป็นโครงการแบบ กรณีศึกษาทดลองดู เนี่ย เตาอบแบบเตาหลุม เตาหลุมนี่ ก็ถือว่าได้ได้ผลนะแต่ว่าในช่วงนี้ฝนตกมาแล้วมันก็จะพังแล้วฝนตกมาเมื่อวานเนี่ย ก็จะไม่ค่อยดี เพราะว่ามันเป็นหลุมฝนตกมาก็จะเปียก ถ้าดีก็ต้องทำเตาอบเลยแนะนำให้ทำเตาอบเหยียบดินแบบโบราณนะ นี่นะ ติดกับสวนไผ่เขานี่นี่นี่ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่าจะนานไปเอาแค่นี้ดีกว่าอันนี้เขากำลังผูกถั่วหนักนี่นี่ นี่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  นี่นี่ นี่นี่นี่เจ้าของเอาหัวเราะ <laughs> นี่นี่นี่ ไม่รู้มันจะได้กินหรือเปล่าของเราก็ปลูกนะ ปลูกเหมือนกัน ขึ้นแล้วเขียวแล้วอ่ะขอบคุณมากครับนี่คือไผ่หวานจากโคราชจ้า